ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แม่บิ๊กเอ็มช็อกเป็นลม แม่บิ๊กเอ็มดีใจสุดขีดโผล่เม้นลูก หลังฟ้าดินประทานหวยรางวัลที่หนึ่ง ต้องบอกว่าล่าสุดแม่บิ๊กเอ็มนั้นก็ได้โผล่คอมเมนต์ลูกชายกลางไอจีหลังดมยาสลบ ช็อกฟ้าดินท่านประทานหวยรางวัลที่หนึ่งมาให้ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดี เมื่อบิ๊กเอ็มกิตฤทธิ์บุตรพรหมพระเอกชื่อดัง โชคใหญ่หล่นทับ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง โดยงานนี้เขานั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า อาร์คจะช็อกกลางงานอีเวนต์ เฮ้ย ตบหน้าตัวเอง เฮ้ย ฝันไปหรือเปล่า กิตฤทธิ์ ท่ามกลางคนบันเทิงที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกลางโซเชียลอาทิเช่น กรี๊ด พี่ชื่อหนิงปณิตานะ หนู ถิงถิงไง จำได้ไหมพี่ อยู่ไหน เดี๋ยวไปหา จำผมได้ไหมครับ โหนเอง ต้องบอกว่าล่าสุดแม่บิ๊กเอ็มนั้นก็ได้โผล่คอมเมนต์ลูกชายกลางไอจีหลังดมยาสลบ ช็อก ฟ้าดินประทานหวยรางวัลที่หนึ่งมาให้ครอบครัว โดยคุณแม่บิ๊กเอ็มนั้นก็ได้แสดงความคิดเห็นว่า มามีดมยาสลบไปหลายรอบ ดีใจสุดขีด เทวดาฟ้าดิน ท่านประทานมาให้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ